ชื่อนิราพร โสดาวิชิต เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลธาตุเขต 1อำเภอเชียงคานค่ะ มีความปิติ ตื้นตันที่วันนี้พระสงฆ์นิกรและประชาชนมีโอกาส ไปเคารพพระบรมศพได้ว่าเป็น สิ่งที่ปวงชนชาวไทยของเราที่มีความรักความเคารพเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่พระองค์ท่าน ให้ ทำให้คนไทยของเราประชาชนชาวบ้านได้ มีอยู่มีกินทั้งโครงการต่างๆ ที่จังหวัดเลยของเรามีทั้งสิ้น 3 โครงการ ที่ผาเกิ้งผานาง แล้วก็ที่วังสะพุงเขาหลวง แล้วก็ที่บ้านโคกงิ้ว ซึ่งเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์มากของจังหวัดเลยที่พระองค์ท่านส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนอนุรักษ์สิ่งต่างๆ ที่ท่านได้ทำอย่างเช่น การทอผ้าผ้าไหม การเลี้ยงสัตว์ การทำฟาร์ม การทำการเกษตร และสิ่งต่างๆ ที่ท่านได้มอบให้กับพวกเราชาวจังหวัดเลย ขอน้อมจิต แล้วก็ส่งให้ท่านได้สู่สวรรคาลัย